กับผมกราบซะก่อนครับผม กราบ ขอโอกาสครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถ เรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถ เรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถ เรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัมบังอปราทังขมตุโนภันเต
อ้าวกราบ
กราบ ต่อมาหันมาทาง หลวงตาเราจะได้คารวะหลวงตา กราบ
อ๋อขออนุญาต
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เถเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัมบังอปาราทังขมาตุโนภันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง อปาราทังขมาตุโนภันเต เท เรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สัมบังอปาราทังขมาตุโนภันเต คอยนำ เครื่องสักการะที่เราเตรียมมา ถวาย เสร็จแล้วเขาที่นั่งเด้อแล้วก็ มอบกลับไปมอบ
อหังขมามิโตเมหิปิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะโกเบปชาโชนะนะปมุสติ โสมังโลกังปภาเสติอภามโตจันติมา ยาสาปาปังกตังกัมมังกุชเลนะปหิญญติ โสมังโลกังปภาเสติอภามโตจันติมา อาภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังภาลัง
สาธุพันเต กราบ
หนองคายเนาะ หนองคายเนาะอำเภอโพนโซ่พิสัยโพนพิสัยเนาะ บ่แม่นบึงกาฬเอามานี่หนองคายเนาะ ไม่มีอะไรจะพูดจะคุย คนเราเกิดมา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด พระพุทธองค์ทรงวางไว้สำหรับโลก ผู้ครองโลกผู้ครองเรือนท่านก็วางไว้ ผู้อยากพ้นทุกข์ท่านก็วางไว้ อยากพ้นทุกข์ก็ศีล8ศีล10ศีล227นั่นท่านก็วางไว้ให้ศาสนา นี่คิดถึงพระศาสนา ไม่นั้นทุกอย่างให้ผู้ขอทาภาษาทะความเชื่อความเลื่อมใส ในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอด ท่านจึงพระศาสนาจึงได้เกิดขึ้นถึงยุค ปัจจุบันของพวกเราทุกวันนี้ ไม่นานพวกเรา ผู้สืบทอดผู้รับถ่ายทอด ต้องน้อมใจเชื่อจริงๆเชื่อมั่นในข้อวัดปฏิบัติที่ท่านจำแนกแจกไว้ผากไว้ อันนี้เกิดจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ทุกอย่างการมาคารวะนี่ก็มาจากพระพุทธเจ้าทั้งนั้น นั่น เหตุนั้น เราเกิดมาได้รับสืบทอดได้รับถ่ายทอด ควรปฏิบัติอย่างไรนะ ชื่อว่าเป็นผู้รับถ่ายทอด ควรปฏิบัตินะเนี่ยอย่างไรก็น้อมเอา ได้รับความสำคัญจากได้รับถ่ายทอดผู้ความให้ความถ่ายทอดของพวกเรา ควรปฏิบัติอย่างไรควรทำอย่างไรนั่นต่อไป เป็นนั้นอันนี้พากันน้อมใจเชื่อ จริงๆเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เป็นศาสดาสอนโลกไม่มีใครประเสริฐกว่าธรรมในโลกอันนี้ ส่วนมาก เนี่ย ทุกวันนี้ ไม่ค่อยสอนกัน ทุกวันนี้ เอาแต่เรื่องโลกมาสอนกันไม่สนใจเอาอันนั้นมาอยู่ช่วยใส่ที่มาจาก นั่นไปใจที่ซึกไปแล้วเป็นโบสถ์อีกนะ อ๋อที่มาอยู่ช่วยวิสัยนะ ที่มาจาก จันทบุรีนะ นั่นลูกมีศีลห้าเสมอกัน นะแต่ละข้อพิจารณาดูที่ท่านให้ มีเมตตากรุณามุทิตามุทิตาอุเบกขาต่อกัน ท่านนั้นไม่มีเบียดเบียน นี่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างใน พระพุทธศาสนานี้ ในทั้งหนังสือทุกเล่มทุกหมวดทุกหมู่ ก็มาจากพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ทั้งนั้นเมื่อนั้น พวกเราพวกลูกพวกหลานเช่นลูกเช่นหลานเช่นเหลน ได้รับสืบทอดจากใครได้รับถ่ายทอดใครเป็นผู้รับถ่ายทอดมาไว้ อย่างสถานที่นี้ก็ มีหลวงพ่อจวนนะ ก็ได้รับ สืบทอดพระพุทธศาสนามาฝากไว้สถานที่นี้ พวกว่ารับสืบทอดควรปฏิบัติอย่างไรวันนี้ผู้รับถ่ายทอดนะ พวกเราก็เช่นลูกเช่นหลานก็ควรปฏิบัติอย่างไรจึงเชื่อว่าผู้รับถ่ายทอด นี่เป็นการสำคัญมาก เหตุนั้น เราจะไป ที่อื่น ไปหลายที่ พูดเอาแต่ สั้นๆไม่ต้องพูดยาวมีนั้น อันนี้เป็นพวกมาวันนี้ก็ถือว่า เป็นสัมมาทิฏฐิไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิรู้จักบุคคลที่ควรไหว้รู้จักบุคคลที่ควรบูชารู้จักบุคคลที่ควรเคารพ นี่รู้จักบุคคลที่ควรนับถือว่าเป็น สัมมาคารวะเป็นสัมมาทิฏฐิไม่นานวันนี้ไม่มีอะไร ว่า ลูกศิษย์ ของหลวงพ่อ ได้นำมาทุกปีหลายปีทุกปีไม่เลอะขนาดนี้รู้สึกว่าปีนี้เติบเลอะขึ้นมาทุกปี มาทุกปีพระเณรก็ไม่ค่อยมีปีนี้รู้สึกพระเณรก็มาเยอะ นี่นั้นวันนี้ก็มีอะไรฝากมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ ไปมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เชื่อมั่นในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์คือเชื่ออย่างไง เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ทรงแสดง ฝากไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนี่ยนั้นขอให้ทุกท่านทุกองค์ ทั้งตาเนื้อและตาในเห็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกประการเถิด
สาธ
เอาละพอยาวละ
ุ
เขาไปทางอื่น
ครับขอโอกาสครับผมกราบพร้อมกันเลยเด้อกราบหลวงตาพร้อมกันกราบ